ลูกหลานที่รัก สำหรับวันนี้ ก็มาพบกับลูกหลานตามปกติ ในเรื่องของมโหสถบัณฑิต เรื่องตอนที่แล้วมาปรากฏว่าท่านอาจารย์เสนก ได้วางอุบาย ร่วมกันกับอีกสามอาจารย์ หวังจะสังหารมโหสถบัณฑิต กับนางอมรพัญญา ได้พยายามลักเอาของของพระราชาไป แล้วก็สั่งให้คนใช้ไปขายให้แก่บ้านคนมโหสถ แต่ว่าถ้าบ้านอื่นซื้อก็ห้ามขาย แต่ว่าบ้านมโหสถซื้อให้มอบไว้ทันที แล้วก็มากราบทูลพระราชาว่าเวลานี้พระองค์ไม่ต้องการจะทรงใช้ปิ่นทองปักพระเศียรนะพระเจ้าค่ะ มาจบลงตอนนี้ว่าพระราชาจึงตรัสว่าจริงสินะอาจารย์ เราก็อยากจะประดับเหมือนกันนี่ขอท่านจงไปนำมา บัณฑิตทั้งสี่จึงได้พากันไปดูไม่เห็น พระจุลามณีคือปิ่นสำหรับปัก ปิ่นสำหรับปักผ้าปักผม ในสถานที่ที่เก็บ กับดูพระราชาภรณ์อีกสามสิ่งก็มองไม่เห็น ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าตนขโมยไปไว้ใช้ จึงได้รีบกราบทูลพระราชาทรงทราบว่าขอเดชะ ราชาภรณ์ทั้งสี่ประการคือพระจุลามณี พระสุวรรณมาลาผ้าคำพลสำหรับคลุมที่พระบรรทม ฉลองพระบาทก็ได้ทองก็หายไปจากที่เก็บพระพุทธเจ้าค่ะ พระราชาทรงกริ้วมากกริ้วก็คือโกรธ ที่มีผู้บังอาจเข้าไปลักราชาภรณ์คือเครื่องประดับของพระราชา อันเป็นของคู่ควรแก่กษัตริย์ จึงได้ตรัสถามอาจารย์ทั้งสี่ว่าพวกท่านสงสัยใครบ้าง ที่บังอาจมาขโมยของทั้งเพียงนี้ บรรดาท่านบัณฑิตทั้งสี่ยังกราบทูลว่าขอเดชะ ตามที่ข้าพระพุทธเจ้ากราบทูลถามพระองค์ว่าไม่ทรงประดับ พระจุลามณีหรือนั้นก็เพราะว่ามีเหตุผล ที่กราบทูลให้ทรงทราบพระพุทธเจ้าค่ะ พระราชาจึงได้ทรงตรัสถามว่าที่ว่ามีเหตุน่ะมันมีเหตุอะไร ขอให้อาจารย์พูดไปเร็วๆบัณฑิตทั้งสี่จึงได้กราบทูลว่าขอเดชะ ได้มีผู้มาบอกข้าพระพุทธเจ้าว่ามโหสถ ได้นำเครื่องประดับคือราชาภรณ์ทั้งสี่ไปประดับพระเจ้าค่ะ ขณะนี้ยังเก็บไว้ที่บ้าน <coughs> นี่บรรดาลูกหลานทั้งหลาย <coughs> ฟังแล้วก็จำไว้ <coughs> ว่าคนที่มีความอิจฉาริษยาคน ความจริงคนดีนี่ก็ต้องมีโทษมีความผิด ในบางครั้งบรรดาลูกหลานทั้งหลายอาจจะมีเรื่องราวอย่างมโหสถบ้าง ที่เราอยู่ดีๆแต่ถ้าว่ามีคนมาแกล้งเรา ฉะนั้นหากว่าบรรดาลูกหลานทั้งหลายถูกเรื่องทั้งหลายอย่างนี้เข้า ก็จงทำตนอย่างมโหสถ เพื่อว่าใช้ปัญญากัน ตอนนี้นะคนทุกคนโดยมาก มักจะพากันมาปรารภว่าอยู่ดีๆก็ถูกกล่าวโทษ ถูกโจทย์ว่าเป็นคนทำความผิด เรื่องนี้ไม่ใช่มีน้อยรายมีนับเป็นหลายๆพันรายหรือหลายหมื่นรายหรือว่าหลายแสนรายก็ได้ มีอยู่รายหนึ่งอยู่เฉยๆใครเขาปล้นใครกันที่ไหนก็ไม่ทราบ เธอเป็นคนสุจริต ไม่เคย ทำความผิดในตามกฎหมาย แต่ได้ว่าถูกโจทย์มากล้างเอาว่าอ้างว่าคนนี้เป็นขโมยปล้นบ้าน แล้วเธอก็ต้องสั่งติดคุกตารางถึง20 ปี ในเรื่องอย่างนี้มีมากลูกหลานที่รัก อย่างมโหสถบัณฑิตก็เหมือนกัน เป็นคนซื่อสัตย์สุจริตแต่ถ้าว่ามีความดีเกินกว่าอาจารย์ ตามที่โบราณเขากล่าวว่าไม้สูงกว่าแม่มักจะแพ้ลมบน คนสูงกว่าคนมักจะต้องหักกลางคัน แต่มันก็ไม่แน่นัก แต่ว่าคนผู้นั้นถ้าเขามีปัญญาเขามีความสามารถ ก็อาจจะต้องมีค่ายเข่งฆ่าบุคคลที่แกล้งเขาให้ถึงอันตรายได้ฟังเรื่องราวต่อไป เป็นนั้นว่าเขากล่าวว่ามโหสถนี้ต้องคิดเป็นศัตรูกับพระองค์พะยะค่ะ หมายความว่ามโหสถนี้เมื่อลักของพระราชาไป แล้วก็ไปประดับไอ้เครื่องประดับนี่เป็นของคู่บารมีของพระราชา คือคนอื่นจะแต่งไม่ได้จะสวมไม่ได้จะประดับกายไม่ได้ เพราะว่าเป็นเครื่องยศของกษัตริย์ แต่ถ้าว่ามโหสถทำอย่างนี้ก็แสดงว่ามโหสถคิดจะเป็น พระราชาเสียเองเรียกพูดกันง่ายๆก็เรียกกันว่าขบฏ หรืออย่างสมัยนี้ที่เรียกว่าปฏิวัติหรือว่ารัฐประหาร การปฏิวัติหรือว่ารัฐประหารถ้าทำไม่ได้ก็กลายเป็นขบฏไป ถ้าทำได้เป็นผู้ชนะก็ถือว่าเป็นผู้มีอำนาจในการครองประเทศ เล่าเรื่องของท่านต่อไปในขณะนั้นมีคนที่มโหสถสั่งส่งไปคอยฟังข่าว ก็ได้มาส่งข่าวให้มโหสถทราบ มโหสถได้ทราบข่าวเช่นนั้นจึงคิดว่าจะต้องไปเฝ้าพระราชา จึงจะรู้เรื่อง ครั้นแต่งตัวเสร็จแล้วก็มุ่งตรงไปยังสำนักของ สำนักพระราชฐานคือที่พระราชาประทับ เมื่อพระราชาทรงทราบว่ามโหสถกำลังจะเข้ามาเฝ้า แล้วก็ยังทรงกริ้วคือยังโกรธจัด เนี่ยยังทรงโกรธมโหสถอยู่มากว่ายังโกรธเต็มที่นะ กลับทรงระแวงว่ามโหสถอาจจะมาในทางไม่ดีไม่ร้ายหมายจะมุ่งทำร้ายพระองค์ก็เป็นได้ จึงรับสั่งด้วยความพิโรธว่าอย่าให้มโหสถเข้ามาเฝ้าเป็นขาด เมื่อมโหสถทราบว่าพระราชาทรงกริ้วมากและก็ไม่ยอมให้เข้าเฝ้าจึงได้กลับไปบ้าน เมื่อกลับไปถึงบ้านก็มีคนส่งข่าวว่าพระราชาสั่งให้จับ จึงบอกกับนางอมรว่าพี่ก็จะต้องออกจากเมืองนี้ไปชั่วคราวเสียก่อน น้องค่อยดูเหตุการณ์คอยแก้ไขอยู่ทางนี้ก็แล้วกัน นี่เป็นอันว่าคนเขามีปัญญา ถ้าถูกจับมันก็ไม่มีทางที่จะแก้ตัว ก็ต้องหลบไปก่อนให้ลูกหลานที่รัก ฟังเรื่องนี้ไว้ก็นึกถึงตัวไว้บ้าง ว่าสักวันหนึ่งข้างหน้า เหตุการณ์ร้ายประเภทนี้อาจจะมีกับลูกกับหลานก็ได้เป็นของธรรมดา ฉะนั้นถ้าหากว่าบังเอิญเหตุประเภทนี้มีขึ้นจงทำตนอย่างมโหสถ แล้วก็ดูปัญญาของนางอมร ความจริงปัญญาของนางอมรตั้งแต่ตอนก่อนที่บรรดาพวกนี้ไปขายของเขาก็สังเกตอยู่แล้วเป็นการรู้ตัว ฉะนั้นพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่า อัปปมาเดนะสัมมาเดถะ ซึ่งแปลว่าท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม ความจริงมิตรที่รักเรารักกันก็จริงแหละแต่ถ้าว่าอย่าไว้ใจ คำว่าไม่ไว้ใจในที่นี้เราก็ไม่ได้คิดว่ามิตรจะเป็นศัตรูเสมอไป แต่ว่าคนที่ยังมีความโลภ ยังมีความทะเยอทะยาน อย่างกับที่เขาเรียกผู้แทนราษฎรกัน ความจริงผู้แทนราษฎร เวลาที่เขามาหาเสียงเขาบอกว่าเขาจะเป็นผู้แทนของเรา แต่ว่าพอเข้าไปก็อยากจะเป็นรัฐบาลอยากจะเป็นรัฐมนตรี มีสมัยหนึ่งที่แข่งแย่งกันเป็นรัฐมนตรี รัฐมนตรีมีไม่กี่ตำแหน่ง ต้องแบ่งโควต้ากัน เมื่อแบ่งโควต้าแล้วคนที่ไม่ได้ก็ไม่ชอบใจ คนประเภทนี้ลูกหลานทั้งหลายเป็นคนไม่ดี เพราะว่าเขาขาดสัจจะ ความจริงเขาบอกว่าเขาจะมาเป็นผู้แทนของเราไปควบคุมรัฐบาล แต่เมื่อเข้าไปแล้วแทนที่จะเข้าเขาจะควบคุมรัฐบาลก็กลับเป็นรัฐบาลเสียเอง การเป็นรัฐบาลประเภทที่อยากจะเป็นแล้วแข่งแย่งกันเป็น การเป็นรัฐบาลอย่างนี้เป็นรัฐบาลที่ประกอบด้วยความโลภ เขาไม่ได้หวังดีกับเรา มีสมัยหนึ่ง ก่อนนานมาแล้ว อาจจะเป็นผ่านมาหลายร้อยปีก็ได้ มีคณะหนึ่งเข้ามาเป็นรัฐบาล หรือคณะสองคณะสาม ติดต่อกันในสมัยนั้น ปรากฏว่าบ้านเมืองของเราย่อยยับมาก เกือบจะทรงตัวอยู่ไม่ได้แต่เขาทั้งหลายเหล่านั้นมาพ้นจากตำแหน่งหน้าที่ไป เขาก็ตะโกนโหวกเวกโหวกเวกว่าบ้านเมืองที่ทรงอยู่ได้เพราะเขา แต่ว่าเขาทั้งหลายเหล่านั้นทำเศรษฐกิจของประเทศชาติให้ย่อยยับ ประเทศของเรากำลังก้าวเข้าสู่ความดี แต่พวกทั้งหลายเหล่านี้เข้ามาประเทศเราก็ป่นปี้เศรษฐกิจก็เกือบจะทรงตัวไม่รอด คนหลายแสนคนไม่มีงานทำ ต้องเข้าไปในป่าเวลานี้หลวงปู่เอง ก็ต้องนำข้าวบ้างอาหารบ้างยารักษาโรคบ้างเครื่องนุ่งห่มบ้าง ไปแจกจ่ายกับคนทั้งหลายพวกนั้นปีพ.ศ. 2521 เพียงปีเดียวบรรดาท่านพุทธบริษัทกับบรรดาประชาชนร่วมกัน มีศรัทธาบริจาคทรัพย์ ร่วมกับพระบาทสมเด็จเจ้าหัว และคณะรัฐบาลของท่านพลเอกเกรียงศักดิ์ชมนันท์ ทุนทรัพย์ที่ไปแจกกับบุคคลทั้งหลายเหล่านี้นั้นเฉพาะในสายของหลวงปู่สายเดียว ก็ใช้เงินไปหลายล้านบาทคิดเป็นค่าของของนะ เนี่ยของที่ชาวบ้านชาวเมืองช่วยกันมา คิดเป็นจำนวนหลายล้านบาท ขั้นไปถามพวกนั้นเข้าว่าทำไมถึงต้องมาอยู่ป่ามีที่ทำมาหากินกันคนละไร่สองไร่บ้าง มีคน7-8 คนหากินไม่พอกิน เขาก็บอกว่ามีรัฐบาลสมัยหนึ่ง ซึ่งพวกเขาทั้งหลายมีงานทำมีเงินเดือนเป็นพัน แต่ได้ว่าต้องแตกกระสันสั้นเซ็นมาอย่างนี้นั้นก็เพราะงานทั้งหลายเหล่านั้นมีรัฐบาลคณะนั้นทำลายไปเสีย แต่เขาไม่ได้บอกว่ารัฐบาลคณะไหน อันนี้หลวงปู่ก็ไม่ทราบเหมือนกัน แล้วก็ไม่อยากจะถามว่ารัฐบาลคณะนั้นเป็นใคร ก็ถือว่าถ้าพี่น้องของเราอดอยากเพียงใดถ้าเราไม่เกินความสามารถที่เราจะช่วยได้เราก็ช่วยกัน ดังนั้นในเวลานี้หลวงปู่ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มีความเมตตาปราณี กับท่านทั้งหลายเหล่านั้นที่รับเคราะห์กรรมเช่นเดียวกันกับมโหสถ ตอนนี้ก็เล่าถึงมโหสถต่อไป ว่าก่อนที่มโหสถจะไป ก็แจ้งกับนางอมรว่าขอน้องจงอยู่ทางนี้ก่อน แล้วค่อยแก้ไขทางนี้ นางอมรก็ยอมรับ ว่าขอให้พี่ไปโดยปลอดภัยเถิดทางนี้เป็นภาระของน้อง ก็ดูคนนะ ว่าเขาจะแก้มือกันยังไง มโหสถได้ปลอมตัวออกจากเมืองไปสู่ทางทิศ บ้านยวมัจจคามคือบ้านเดิม หาเลี้ยงชีพในทางเป็นนายช่างหม้ออยู่ในตำบลนั้น มหาชนมาทราบว่ามโหสถบัณฑิตหนีไปจึงเกิดความโกลาหลอลหม่านกันยกใหญ่ เสียงปริพาท ปริเวทนา ในการสงสารมโหสถ อยู่กันทั่วเมืองบรรดาบัณฑิตทั้งสี่จึงได้ปลอบว่าท่านทั้งหลาย อย่าได้ทุกข์ถึงมโหสถเลยคนร้ายรักเครื่องอาภรณ์ของพระราชาคือของหลวงไป เราทั้งสี่เป็นบัณฑิตอยู่ในราชสำนักนี้มานานแล้ว พอที่จะเป็นที่พึ่งของท่านทั้งหลายได้ จงสงบใจกันเสียเถิดอย่าเดือดร้อนไปนี่เห็นไหมนะ คนเลวน่ะเป็นแบบนี้ ทั้งที่เลวขนาดไหนก็ตามที ทางมโหสถบัณฑิตไม่อยู่คนเดียว ชาวบ้านก็มีความลำบากทั้งนี้เพราะอะไรเพราะทั้งมโหสถก็ดี และนางอมรก็ดีเป็นคนมีความเมตตาปราณีมีสังคหวัตถุทั้งสี่ คือหนึ่งการให้โดยการสงเคราะห์ในวัตถุ สองเวลาใครไปหามาสู่ก็ใช้วาจาอ่อนหวานทำให้ใจสบาย สี่เมื่อเขาทั้งหลายเหล่านั้นมีความทุกข์สามารถจะช่วยได้กำลังกายก็ช่วยเอาไปสามนะ แล้วก็สี่คนทั้งสองคนนี้ไม่ถือตัวไม่ถือตน ไม่ได้คิดว่าตนเป็นคนที่พระราชาทรงโปรดปราน เข้ากับชาวบ้านได้เป็นอย่างดี เป็นอันว่าเมื่อมโหสถไปคราวนี้ชาวบ้านจึงเสียใจมาก บรรดามหาชนได้ฟังคำอาจารย์ทั้งสี่พูดดังนั้นก็ต่างคนต่างพากันไม่พอใจ และก็มีเสียงได้โกนโห่ร้องแสดงความเกลียดชังว่าไอ้เฒ่าสารพัดพิษ ทั้งสี่นี้มันคงจะแสดงฤทธิ์กลั่นแกล้งมโหสถบัณฑิตอันเป็นที่รักของพวกเรา เพราะว่าเขาเป็นที่พึ่งของพวกเราเป็นอย่างดีแต่ว่าเจ้าเฒ่าทั้งสี่นี้ พยายามหาทางอิจฉาริษยาอยู่ตลอดมา จึงได้พากันด่าว่าเจ้าเฒ่าสารพัดพิษทั้งสี่นี่ดูพิษของมันนะ ที่หลวงปู่เรียกว่าเจ้าเฒ่าสารพัดที่พิษนะมันมีพิษมากจริงๆหาทางทุกอย่างในการกลั่นแกล้งของบุคคลผู้ทำความดี ความเลวของตัวนี้มันไม่ได้คิดขอลูกหลานทั้งหลาย ฟังแล้วก็จำไว้จำไว้แต่เฉพาะในด้านของความดี แต่ในด้านของความชั่วนี้ขอบรรดาลูกหลานทั้งหลายจงอย่าคิดปฏิบัติตาม เล่าเรื่องต่อไปเป็นว่าบัณฑิตทั้งสี่เมื่อเห็นนางอมร อยู่แต่ผู้เดียว ต่างก็คิดหมายมั่นปั้นมือ อยากจะได้นางอมรมาเป็นภรรยาของตน เอาละสิ นี่ฆ่าผัวมันเสียเอาเมียมันนะคิดอย่างนี้นะ คิดจะฆ่ามโหสถบัณฑิต แต่เห็นนางอมรเป็นคนรูปงามมีวัญญาดีมีปัญญาดี ก็เลยคิดว่าเวลานี้มโหสถสามีไปแล้วนี่ ก็จะเอาภรรยาเขามาเป็นภรรยาของตนนี่ เขาเรียกว่าเจ้าควายแก่อยากจะกินหญ้าอ่อน แต่ได้ว่าต่างคนต่างก็ไม่บอกกัน ต่างคิดไว้ในใจ ว่าเราต้องการจะหาทางใดทางหนึ่งเอานางอมรนี้มาเป็นภรรยาให้ได้ ต่างคนต่างก็ส่งสิ่งของไปให้นางอมรเพื่อขอความรัก นี่ก็ซื้อความรักด้วยวัตถุ ลูกหลานท่านหลายถ้าเป็นสตรีจำไว้ ถ้าความรักที่เราจะเกิดขึ้นได้ให้มันเกิดขึ้นจากอุดมการณ์ของใจจริงๆอย่าถือวัตถุเป็นสำคัญ ถ้าคนเขาขอความรักเราด้วยวัตถุหรือว่าซื้อความรักมาด้วยวัตถุ เขาก็จะคิดว่าเราเป็นวัตถุที่ไร้ค่าอย่างหนึ่ง เมื่อไม่นานนักเกิดความเบื่อหน่ายเขาก็จะทอดทิ้งไป นี่คนที่หลงอยู่ในลาภสักการะคือของรางวัลต้องช้ำใจกันมากที่เขาฆ่าตัวตายก็มีมาก ฉะนั้นคติข้อนี้ขบรรดาลูกหลานทั้งหลายจงจำไว้ เมื่อนางอมรได้รับสิ่งของจากบัณฑิตทั้งสี่ จึงได้คิดว่าเราจะต้องทำให้อีตาบ้าสี่คนนี้ให้ได้ความอายให้ได้ คิดแล้วจึงได้นัดให้มาให้คนละเวลา คือว่าต่างคนต่างก็ส่งเครื่องรางวัลไปให้เงินบ้างทองบ้างแหวนเพชรบ้าง จันเพชรบ้างทับสวงบ้าง ของที่มีราคามากๆ เพราะคนแก่อยากได้เมียสาว ท่านี้สำหรับนางอมรก็คิดจะแก้มือว่าดีแล้ว เจ้านี่คิดอิจฉาริษยาเราจะทำร้ายเรา ถ้าเมื่อเป็นอย่างนี้เราก็จะต้องแก้มือให้เฒ่าทั้งสี่นี้ได้รับความอายให้ได้ นางจะได้นัดหมายให้อาจารย์ทั้งสี่มาพบกันคนละเวลา แต่ก็ไม่ได้บอกว่า นัดใครไว้บ้าง เพียงแต่เพียงบอกอาจารย์คนนี้ว่าเวลานั้นนะ ขอท่านอาจารย์มาหาฉัน อีกคนหนึ่งมาก็บอกเวลาโน้นนะขอท่านอาจารย์มาหาฉัน เป็นอันว่ามันนางคิดแล้วจึงได้นัดหมายให้มากันคนละเวลา นางได้ให้สาวใช้ช่วยกันขุดหลุมขึ้นหลุมหนึ่ง ล้อมรั้วที่หลุมนั้น แล้วก็เอาจาระกับน้ำเทลงไปในหลุม แล้วทำกระดานยนต์ ปิดไว้ที่ปากหลุม คำว่ากระดานยนต์นี่ก็หมายความถ้าเหยียบลงไปว่าหล่นพลุบนะ ปกปิดไว้ด้วยเสื่อลำแพน ที่มีลิ่มสลักสองข้าง แล้วก็พวงดอกไม้ไปห้อยไว้ที่เรือนทำให้น่าดูน่ารื่นเริม น่ารื่นรม ตั้งน้ำไว้ข้างนะตั้งน้ำไว้ข้างแผ่นกระดานแผ่นนั้นด้วย พอเวลาค่ำลง เจ้าเฒ่าเสนกน้ำลายไหล จึงได้แต่งตัวเสหรูหรา ตั้งใจจะไปหานางอมรตามนัดคิดว่าวันนี้แน่แล้ว มีหวังแล้ว นางอมรต้องตกเป็นภรรยาของเราแน่ เมื่อเสร็จแล้วก็ไปหานางอมร นางอมรทำเป็นใจดีแล้วก็ดีใจ เมื่อเห็นท่านอาจารย์เสนกมาจึงได้พูดว่าแหม นี่ท่านอาจารย์มาตรงเวลาจริงนะ ดีจริงๆไม่ผิดนัดไม่ผิดหมายอย่างนี้ที่รักกันจริง อาจารย์เสนกยิ้มน้อยยิ้มใหญ่แล้วก็พูดว่า ไอ้เรื่องเวลาที่นัดนี่เธอ ฉันเป็นคนตรงเวลาเสมอ เวลาที่นัดไว้มันก็ช่างช้าจริงๆนะแต่ความจริงฉันอยากจะมาก่อนกว่านี้ ว่าอยากจะมาก่อนกำหนด แต่ว่าเพื่อสัจจะเกรงว่าเธอจะไม่ปลอด หรือว่าอาจจะไม่เป็นที่ปลอดสำหรับคน เพราะว่าการนัดหมายของเธอเธอย่อมมีเวลากำหนดนัดหมายเพื่อความปลอดภัย ฉะนั้นจึงได้อดใจไว้ไม่ยอมมาก่อนเวลา พอถึงเวลาก็รีบมาทันทีนี่นับว่าเป็นบุญของพี่เสียนี่อะไร ที่เธอไม่รังเกียจ โอ้โห ความจริงจะบอกว่าเป็นบุญของตาเสียนี่อะไร ที่หลานไม่รังเกียจ นี่ย่องบอกเป็นบุญของพี่เสียนี่อะไรฟังแล้วมันน่าซีเสียนไหม ที่บรรดาเจ้าเฒ่าหัวงูไม่รู้สึกตน สำหรับนางอมรก็รู้สึกหมั่นไส้เต็มทน แต่ก็ทำฝืนเป็นยิ้มแล้วก็พูดว่าวันนี้อาจารย์มาตามนัด ก็ต้องพักผ่อนหลับนอนที่นี่ ก่อนที่จะนอนใครจะ ขอเชิญท่านไปอาบน้ำเสียก่อน จะได้นอนสบายเชิญที่เจ้าค่ะเชิญทางนี้ไม่อาจารย์ดีใจ วันนี้ได้กกสาวสวยรุ่นหลาน แล้วนางก็ชี้ทางให้ได้อาจารย์เสนก พร้อมก็เดินตามไปด้วย นางให้อาจารย์เสนกเดินหน้า แต่ว่านางตามหลังพอทราบแล้วประเดี๋ยวเถอะก็หล่นน้ำกันแน่ อาจารย์เสนกเดินไปเหยียบแผ่นกระดานที่นางมอนทำ เป็นจะตักน้ำรดให้ พระนางมอนเดินเลี่ยงกระดานหกไป ไม่เรียกกระดานกลเขาเรียกกระดานหก แต่ให้อาจารย์เสนกเดินไปข้างหน้าตุ่ม นางเดินไปข้างหลังตุ่ม เพื่อจะอาบน้ำให้แล้ว เพื่อจะรดน้ำให้แล้วก็นางก็เหยียบแผ่นกระดาน คำว่าแผ่นกระดานยนต์คือกระดานหกที่ทำสลักไว้ ถอดสลักออก กระดานก็กระดกเสนกก็ตกไปในหลุมอุจจาระ นางนึกว่าเสร็จไปหนึ่งละยังอีกสามประเดี๋ยวเถอะประเดี๋ยวเธอเหยื่อมาอีกสาม เวลานัดหมาย ขั้นต่อไป ก็เป็นเวลาผ่านไปประมาณสัก3 ชั่วโมง ถึงเวลานัดหมายของอาจารย์คนที่สองคือปุกุสะ ท่านปุกุสะก็มาตามนัด แต่ความจริงทั้งสามคนต่างคนต่างไม่รู้กัน ต่างคนต่างถือว่าเป็นความลับเพราะว่าจะถือว่าได้กินหมูชิ้นมันเสียแล้วนี่ แล้วก็ตกลงไปในหลุมคูถตามกลอุบายของนาง เสร็จไปอีกหนึ่ง ยังเหลือที่สอง นางคิดอย่างสนุกใจ ว่าไปเสร็จไปสองละ เหลืออีกสองประเดี๋ยวก็จมขี้หมด เมื่ออาจารย์ปุกุสะตกลงไปก็แทกกันกับอาจารย์เสนกอย่างแรง เขาจึงถามว่าด้วยความตกใจว่าเอ้ยอันนี้มันผีหรือคนในนั้นมันมืดมองไม่เห็นกัน อาจารย์เสนกก็บอกว่าเราคืออาจารย์เสนก นะ ราชบัณฑิตในราชสำนัก นี่แกเป็นใคร โดดลงมาทำไมมาทับฉันเนี่ย อาจารย์ปุกุสะก็บอกว่าเอาโทพี่โทเอ้ย นี่ถ้าอาจารย์เองหรอกหรือ ผมปุกุสะครับ ไม่เสียท่าอีโหนเสียแล้ว ถ้ามีไงดีกันเรา ต่อไปก็ถึงคราวของอาจารย์กามินและอาจารย์เทวิน ก็ลงแบบนั้นจะเล่าไปงอยาวเปล่าตกไปในหลุมอุจจาระตามอุบายของนาง อันนี้เหลือเวลาอีก1 นาทีพอไหม เห็นจะพอเป็นว่าบัณฑิต4 คนนี่ไม่ใช่บัณฑิตแล้วเป็นพาลแล้วโง่ บัณฑิตก็แปลว่าคนฉลาดนี่โง่แล้ว บัณฑิตสี่คนมันลงไปพบกันในหลุมคูถ ซึ่งลึกขนาดท้องโอ้โห จมลงไปขนาดแค่ท้อง ครึ่งตัว แต่หลุมนั้นมิดหัวนะ แต่อุจจาระในครึ่งตัวท่วมขึ้นมาจึงปรึกษากันว่านี่เราจะทำยังไงกันดี มันเป็นเรื่องน่าอับอายขายหน้าอย่างยิ่ง ครั้นจะขึ้นก็ขึ้นไม่ได้ไอ้ปากหลุมก็อยู่สูงมากแล้วเขาก็ปิดเสียด้วย ทั้งสี่คนก็อยู่ในหลุมอุจจาระตลอดคืนชื่นใจ และบรรดาลูกหลานทั้งหลายและบรรดาญาติโยมพุทธบริษัท มองดูเวลามันก็หมดเสียแล้ว ตอนนี้ไปก็ขอหยุดสิเพราะว่าหมดเวลานะ วันนี้ก็ขอลาก่อนฟังดูต่อไป ว่าเจ้าเฒ่าสารพัดพิษจอมทรชน คนพาลประเภทนี้ เขาจะรับผลแห่งกรรมที่เขาทำชั่ววันนี้เป็นประการใดว่าวันหน้าสำหรับวันนี้ลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผล จงมีแด่ลูกรักและลูกหลานทุกคนสวัสดี